แต่เสียงอีหยังอึกกระทึกพี่น้องเอ้ย ใส่แผ่นโซล่าแล้วนะคะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนเด้อ ใส่แผ่นโซล่าพี่น้อง แล้วก็สิมุงหลังคานะคะ คุณอาวกำลังดังไฟ เฮาสิย่างไก่พี่น้อง มาแต่ว่าบ่ได้ใส่หัวสิไค ถ่านเฮาหลายอยู่ เอา
โอ้ หลาย เต็มอยู่
เต็มบ่
บ่ต้องห่วงเรื่องถ่าน
จักเสียงอีหยังพี่น้อง ข้างในนี่ เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งก่อน ตอนนี้ก็เป็นร้านสีเขียวแล้วนะคะ ส่วนทางในก็ทาสีเขียวพี่น้อง เข้าไปเบิ่งก่อนว่าทาฮอดไสแล้ว เข้ามาดูกันว่าทาถึงไหนแล้ว โอ้ my god เอ้า มันคือเป็นขอบจังซั่นบ่
อันใด
ยังบ่ทันลำ เออ บัดนี้ก็ลำพี่น้อง เขามาใส่ประตูม้วนพี่น้อง สองเกาะ 25,000 พอได้นี่พี่น้องเอ้ย คุณอาวสงสัยอยู่เถียงอัสแดกคุณอาวนะ มาเร็ว มาเร็ว เออ มาหาเว้าแนวบ่ดี
โอ้ย บ่ได้เว้าปิ้งเรื่องปิ้งหมา
บ่
โอ้ ปิ้งซี้นบ่ตายพุ่น
บ่ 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 ปิ้งหมา เจ้าเว้านะ ข้อยได้ยินอยู่ <laughs> หาเว้าทั่ว ใส่ประตูม้วนพี่น้อง
รอบได้นี่ รอบสองบ่
ไปวนเขา เดี๋ยวเขาตะนะหัว สองม้วน โอ้ my god มันสิบ่หนักโพดบ่วะ ใส่รีโมท บ่ได้ใส่ติเนาะ บ่ได้ใส่รีโมทดอกพี่น้อง ใส่รีโมทคือสิแพง เรามาไหนเองนะมื้อนี้ ไปลูกหลาไป ชาไทย มาเร็ว
เมื่อกี้มันสีนั่นบ่ สีนั่นบ่ นั่นน่ะคือว่า
เฮาสิถ่าย่างไก่พี่น้อง รอไฟติดก่อน นี่นางย่างวันนี้ <laughs> อีหยังอันนี้
เอ้า เกิดความ
โอ้ อลังการ เอาไปทำไม
เอาจนได้ เอาไปลูก
รอบหน้าอีกก็เอาอีก
เพราะว่ามันต้องเอาเตาใหญ่ อันนี้นะสุกเทื่อละตอนหมดเลย
ยังไม่ได้กิน จะจึงจะจึงจะจึงจะ
เกินนะ บักคำน่ะอยู่ในแอวไปเหนียวใส่เด่น
โอ้ my god พี่น้องเอ้ย แทงสู้เลยแท้ ซอดแล้วบ่จักนะ เออ จักฮูเนาะแทงนี่เนาะ ผู้เทิงสี ผู้อยู่ลุ่มตอก พี่น้องเอ้ย ซ้ำขี้ดินขี้ไงใส่ หาไปตามประตูแอน ถ่าย่าง เฮาน่ะถ่าย่าง ถ่าย่างไก่พี่ ไก่บักหลายๆ หนึ่ง
เตาพันน้อยๆ ซะ
โอ้ย
บ่เตาใหญ่ๆ สักกะดังแบบอันนะ ดังกองไฟแบบโบราณโลด ดังพื้น เออ ดังเตาก็ได้ แล้วก็ออกมาย้ายอยู่นอกปิ้งโลด แต่ว่านี่นะไคกว่า เอาไม้เฮ็ดลักเฮ็ดลักแล้วก็ปิ้งโลด อันนี้มันปิ้งได้แต่ละตอนนั่นแหละ
ได้ดอก
เจ้าก็เอาบล็อกนี่ เอาบล็อกเฮ็ดสี่แจโลด แล้วก็เอาถ่านลงไป แล้วก็ปิ้ง เอาถ่านใส่ดินปิ้งโลด
ยา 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 ยา
ทูจ้าดู ทูจ้าดู ทูจ้าป้าลุงดู ทูจ้าป้าลุงดู ทูจ้าป้าลุงดูลูก เออ
จะอีหยังกินหน้าอีกแล้วบ่หั่นน่ะ
ทั้งเงินทั้งชัย ทั้งมันปีบ่จักเงินบ่จักไห้ ก็เลยย่างกับจอง
เอาลงมายังเดือดสอง
ไม่ เอาลงมาเผื่อ อ้าว แล้วอยู่ไสวะ ที่หาใส่แดกบ่
อ้าว มึงบอกว่าลงมาย่าง
หอยมาจักโมงเนี่ย ลงมา ฟ้าวลงมาว่าซั่น
เอ้า แล้วกูให้อีป้านไปถามว่า ย่างเพิ่งมันว่ะ
ถามอยู่ไสวะ สิย่าง โอ้ พี่น้อง หนูเฮ็ดจัดไปนิด แฮงอลียาย ไปแฮง
นั่นแหละ เขาว่าเอาลงในน้ำ แล้วก็เอาดินบล็อก ดินบล็อกมาใส่ เห็นแล้วสว่านน่ะ
เห็นแล้ว
โอ้ย ว่าเลยสว่านเสีย
เสียแล้ว เสียในเฮือน
โอ้ย จักแล้วสร้าง
ไผไปไหว้เนาะ เจ้าของไปไหว้หรือเปล่า
เราเอง
พี่น้องย่างก่อนย่าง
เราคนทำ
บ่ได้จับสว่าน
ใช่จริงเนาะค่ะ เมียนในเฮือนเบิดของอุปกรณ์เลย เมียนแก๊สเฮานี่เนาะ แก๊สยังวะ
ย่าง
แก๊ส
คนตกน้ำ
ดีแล้ว เห็นแล้วก็เห็น
บ่ เอามือครับ อันตู้เสื้อ
ตู้เสื้อใหญ่
เด้อ แผ่นเรียบเด้อ
เอาถาดใหญ่ลงมาอยู่
บ่มีการขัดเลยบ่
ขัดงัน ขัดเงา ขัดมันหรือขัดเงาวะ
ขัดหยาบ
ขัดหยาบ
บ่ได้ขัดมัน
ขัดหยาบ
ขัดหยาบ
ขัดหยาบบ่ ขัดหยาบพี่น้องเอ้ย
ขัดหยาบแบบขัดขา
ขัดแบบขัดเฮาอัน เอ้า คือบ่สาบซะก่อนทางนี้ก็ได้ นี่นะ
จับเหลี่ยมไปได้
เออ พูด ผู้คั่วไก่เนี่ยเพิ่นหากะมาแต่ไสวะ ใส่อันหยังก็ ใส่ปั่นทรายมันหรือว่าใส่อันแผ่นโซล่า ปั่นทรายหรือปั่นลมวะ
ปั่นทรายปั่นลมอันเดียว
จักเอิ้นแนวใด ตั้งสองซื่อสามซื่อ ปั่นทรายทั้งปั่นลม โอ้ย
ปั่นลม ปั่นทราย
ถุงไว้ก่อนแผ่นนะ
ทางนี้เอิ้นปั่นทราย ทางนั้นเอิ้นปั่นลม
ปั่นทราย
เอาเนี่ย
เออ ทางนี้เอิ้นปั่นทราย ทางนั้นเอิ้นปั่นลม มันได้จั่งปั่นลม
เอาอันซิลิโคนในหัวมันออกให้แน่นี่
จะมาแต่ไสพ่อใหญ่
มันบ่ซื้อมา มันเบิดแล้ว
ไปย่างไก่พี่น้อง ไปย่างไก่ก่อน เอาเตาลงมาอีกบ่ เอาเตาลงมาอีกบ่
เอาบดไว้เดี๋ยว
ย่างไก่พี่น้อง
ไปเล่นกระท่อมปะเฮาปะ
กระสอบถ่าน ว่ามีบ่กระสอบถ่าน
ถ่านนะ เออ อันนี้เดี๋ยวก่อนหนึ่งเลย
ใจนะได้เด้อหนูย่างเด้อ เอาแบบใหม่ๆ
โอ้ แบบเป็นหั่น
<laughs> เอาแบบใหม่ๆ พูดบักผู้ลอกกินนั่นน่ะ แนมอยู่
นะ
โดย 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 มากะจักแนวใดพี่น้องเอ้ย มากะได้ จะเค็มจะจาง
ใส่หลายๆ โดด โรตีมันบ่เค็มดอก ใส่แต่โรตีบ่
แป้งนัวนำ
บ่แหละ เกลือบ่ได้ใส่แต่ว่า
บ่ได้ใส่ ใส่แต่รสดีอันแนวปรุง อ้าย ยายใหม่แล้ว
ฮะ จักโต
สอง
สองบ่ เหลืออีกสี่
อีกสี่ก็ให้แม่ซ้อนตัวหนึ่ง ให้อันพ่อพายตัวหนึ่ง ให้นางคำ จังนานสิมาเอาตอนใด หนูเข้าตู้เย็นไว้อยู่ตอนนี้
เบิ่งแม่นี่นะ เบิ่งแม่นี่นะ
บ่เกี่ยว ใส่บ่เกี่ยว
แม่เฮ็ดหยังนี่
ยังบ่ทันได้เกี่ยวใส่นะ
ท่านเบิดแล้วบ่หนู
เวลากินพี่น้องเอ้ย ได้เวลากินแล้ว ไปตำบักหุ่งยังลงมาเรียบร้อยพี่น้อง เซาเฮ็ดกินบ่แซ่บดอก พอได้แกะอยู่ ย่าง หมากับพ่อหมาพี่น้องเอ้ย กวนพุ้น ตั้งแต่ได้โต
ของเนื้อปลาเนาะ มันละขาวหักที่เกลือเนาะ
เค็มอยู่บ่ แล้วก็บ่ทาโว้ย
ต้องใส่รสดี
รสดีเป็น โอ้ย ใหม่เลย
เค็มจนว่า
ชิมบ่ได้จาง ชิมบ่ได้จางมึง
เค็มจนขมลุงเอ้ย
เค็มจนขม
มันไล่เอาบ่ได้เค็ม
บัดขึ้นแล้วซักขึ้นมันแล่นขึ้นเองมันบอก เขาเจ้าเอาขึ้นนะ
เขาดึง
ใช้รีโมทแล่นแล่นลงแล้ว อันนี้ได้ โอ้ แต่มันจะบ่หนักเด้อข่อยแบก
แล้วแหละ ที่เคยแล้วแหละไว้
ยังบ่แล้ว
มาแล้วบ่ผู้สาวคน
มาแล้วมาแล้ว นี่นี่นี่มาแล้วนี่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 
ขี่รถลงมาเด็ก กูได้ยินเสียงรถมัน
มาพี่ โอ้ยจะมี
เอาข้างกิน เต็มหมูเอาไว้
กินข้าวแล้ว
มามา
มีข่าวครับ
โน่ มึงกินบ่ข้าวเลย หือ
แล้วก็คือบี้ลี่
โอ้นะ
ใกล้นึกว่าแม่ห้ามบ่คือแม่นั่ง แม่นั่ง
มาเบิ่งนะผู้บ่าวนี่ห้ามเอ้ย
ผู้บ่าวเต็มอยู่
เลือกเอาโลดจะได้ผู้ใดกัน
เลือกเอานะแม่ ซี่รถเอาผู้ใดนี่หนึ่งสองสามสี่ห้า ทางในก็มีไปเลือกเอาเอา
ผู้บ่าวบ่มีผู้หล่อผู้งามเด้อผู้บ่าว
น้ำเอาผู้พุ่งใหญ่ๆลงจากท้องใหญ่
บ่นะมันบ่มี
ฮะ
มันไม่มี
อะไรคือไม่มี <laughs> เอาใหญ่กลม เอาใหญ่กลม เอาใหญ่กลมจ้าได้พุ่งใหญ่กว่าหมู่นั่นนี่นะ
เลยเนาะ
<laughs>
สรุป
มันเกี่ยวกันอยู่บ่วะ
ไม่ได้ถามมันคนบ่
เฮ้ยมันเกี่ยวกันอยู่
เนี่ยนั่นเนี่ยมือโอ้ยไก่กินนี่ก็เฮ้ย มันกินอยู่นี่
ว่าเอาคำเดียวเจ็บแสบก็ไปฮอดได้ซ่วงมันยังกลมซ้ำมือกับบ่เศร้าเป็นแผล <laughs> บาดลึกบ่ได้ว่าแต่บาดขวาหัวใจ
ขึ้นไปเอาหนู
เลือกได้แล้วบ่เลือกตะกลมบ่
ขึ้นมาไก่มาหา
โอ้ย เอาไก่มาให้นางก่อนพี่น้อง นางมารอ